อันนี้ช่างก็ ทำความสะอาดพวก วาล์วแล้วก็รูวาล์วใช่ไหม
ใช่
รูวาล์ว ให้มัน ทางเดินน้ำมันนะครับ มันสะดวกขึ้น นี่เช็คเบื้องต้น ถ้าเกิดไม่หายก็ต้อง
ยกลูก
ยกลูกใหม่เปลี่ยนใหม่นะฮะ
เปลี่ยนใหม่ มันก็มีตัวเช็ควาล์วอยู่ในนี้ที่แล้วก็แต่เช็ควาล์วนี่ทำหน้าที่แบบ ไม่ให้มัน
ไหลกลับ
ไม่ให้มันตัดน้ำมันได้ไงแบบ แต่พวกส่วนมากที่เป็นนั่นวาล์วมันค้าง
วาล์วมันค้าง
ใช่วาล์วค้างอะไรพวกนั้นมันก็ไม่ได้ละ
ทำไมต้องใช้ต้องมีแพ็ควาล์วด้วยวะ รถ
มันทำระบบใหม่มาไอ้ของพวก5,000พ
6,600
วกวาล์วพวกไอ้ โบวาล์วพวกโหลดวาล์วพวกอะไรมันจะอยู่ข้างในปั๊มแดงหมด
อ๋ออันนี้มันเลยแยกออกมาเฉย
อันนี้รุ่นใหม่มันทำแยกออกมาในปั๊มแดงไม่มี
อ๋อ
มีแต่ control ตัวเดียว
แสดงว่า ไอ้5,000กับ6,600มันก็มีอยู่แล้วแบบเนี้ยระบบเนี้ย
มีแต่มันอยู่ในแต่มันอยู่ระบบนี้มีแต่มันอยู่ในปั๊มแดง
อ ยู่ในปั๊มแดง
มันไม่ได้เอาออกมาไว้ข้างนอก
บางคนก็บอกว่า6610มันดีเพราะว่ามันมีสมองกลว่างั้นอะ
ก็นั่นแหละมันคือข้างในมันไม่มีอะไรไงมันมีแค่ตัวนอกแล้วถ้าเกิดเสียเราก็เช็คซ่อมตัวนอกอย่างเดียว
ไม่ต้องรื้อ
ไม่ต้องรื้อ
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นนะฮะ พอดี มันทำงานเหมือนกันนะฮะ5,000กับ6,600
ถ้า
แต่ว่าอันนี้มันแยกออกมาแค่นั้นเอง
6,600มันถ้า5,000ก็6,600มันอยู่ข้างในก็นี้ถ้าเกิดมันมีอาการตกมีอาการยกช้ามีค้างเราต้องรื้อข้างในหมดเลย
อ๋อมันต้องรื้อเปิดฝา
ต้องเปิดฝา แต่รุ่นนี้มันก็เช็คตัวนี้ถ้าเช็คตัวนี้ไม่หายก็ซื้อลูกใหม่ลูกเพราะว่ามันก็สึกหรอใช้งานนะ
เหมือนกัน
มันก็เสียไปตาม
แต่ ของ6,600มันมีอะไรซ่อมพวกวาล์วซ่อมใช่ไหม
มีนั้นมีเปลี่ยน
แต่พวกนี้ต้องยกลูกอย่างเดียว
ใช่เพราะนี่มัน แกนมันจะของลูกใครลูกมันอะเวลามันเสียปุ๊บ มันสึกไปแล้วอะเราก็เอาอะไรไปใส่รูมันก็หลวมไปแล้วเงี้ยข้างในมันก็ คือมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วว่างั้นเถอะ
อ๋อ แสดงว่าความประหยัดมันก็อยู่ตรงอยู่ที่ ข้างในมากกว่าเด็กแค่ เพราะว่าข้างในถอดมาแล้วเปลี่ยนอะไร ได้ แต่นี่ต้องเปลี่ยนยกลูกนะฮะนี่ก็ราคาหลักหมื่นนะฮะ นี่ราคาหลักหมื่น พวก วาล์วที่เปิดฝาเนี่ยมันตัวประมาณเท่าไหร่
ก็หลักละพันสองพันนี่แหละ
1,000 2,000ถูกกันเยอะนะเป็น
แต่ว่ามันเปลี่ยนเป็นตัวได้ไงอันนี้มันเปลี่ยนยกลูก
นี่นะฮะ
ต่าง
5,000 6,600เปลี่ยนวาล์ว แยกชิ้นส่วนได้นะฮะแต่ว่านี้ถ้าเกิดว่า เสร็จแล้วต้องยกลูกอย่างเดียว ราคาต่างกันประมาณ ตีสัก10 เท่าอ่ะ1,000ตัวนึงก็1,000ถ้าไอตัวนี้วาล์วเสียตัวนึงก็ยกลูกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
มันมีอยู่สามตัวไงวาล์วอ่ะ
ใช่
วาล์วมีสามตัวนะฮะ
เนี่ยมันรอยเยอะถ้ามันขัด มันคือ มันขึ้นไม่ลงมัน คือมันต้องขยับไปขยับมาน้ำมันทางเดินน้ำมันนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันคว้างเลยมัน เปิดแล้วไม่ปิดเนี้ยมันก็ไม่
เดี๋ยวจะขัดนะครับรอยอาจจะเป็นรอยขนแมวใช่ไหม
รอยขนแมว
ตามวาล์ว
ที่ออกหมดเรา
แล้วก็บอกด้วยนะฮะข้างใน โอเคนะครับ
<laughs>
สรุปแล้วไอ
ตรงซ้ายมือซ้ายมือตรงกุญแจ
สรุปแล้ว6,600กับ5,000มันก็มีเหมือนกันระบบเนี้ยใช่ไหม แค่มันอยู่ข้างในแค่นั้นเองนะ
มันรูปร่างมันไม่มันอยู่ข้างในปั๊มแดง
รูปร่างไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะฮะ
รับนะ
บางคนเข้าใจว่าโอ้รถเรามีสมองกลนู่นนี่นั่น ดีนะแต่จริงๆแล้วรถมันมีระบบนี้หมดนะฮะแต่ว่ามันอยู่คนละตำแหน่ง แค่นั้นเอง 5,000 6,600ก็มีแต่อาจจะวาล์วอาจจะเล็กกว่าใช่ไหม
ใช่
แล้วแต่รุ่นมัน โอเคนะครับผมสำหรับวิดีโอก็ ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ